นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แต่นี่ต่อไป พวกเรา ท่านทั้งหลาย ได้มา พร้อมกันอยู่สถานที่นี้ เนื่องในวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เรียกว่าวันอุโบสถศีล ตามปักขณนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติเอาไว้ ให้ภิกษุสงฆ์ทำสังฆกรรมอุบาสกอุบาสิกา พากัน รับศีลอุโบสถ เพื่อได้พากันรักษาปฏิบัติ ตามศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนเรื่องภิกษุสามเณรนั้นก็พากันประพฤติปฏิบัติกันอยู่เป็นเนืองนิด เป็นกิจของส่วนตัวแต่ละท่านละองค์ ให้พากันตั้งจิตตั้งใจ ปฏิบัติคุณงามความดี ของตนตามกำลังความสามารถที่จะกระทำเอาได้การฝึกฝนอบรมตน เป็นผู้มีความรักตน บุคคลที่มีความขวนขวยสร้างคุณงามความดีอยู่ ประพฤติปฏิบัติอยู่ฝึกหัดตนเองอยู่ มีความภาคความเพียรอยู่เนืองนิด ในกิจทุกอริยบททั้งสี่อย่าง ยืนเดินนั่งนอน ก็มีแต่กิจที่สำคัญมีแต่กิจที่อันมันเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตน เรียกว่าบุคคลที่มีความรักตน บุคคลที่มีความรักตนก็ย่อมไม่ทำให้ตนเสียเวลาเปล่าประโยชน์ไป ล่วงเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งไป บุคคลที่มีความรักตนเช่นนี้สร้างแต่คุณงามความดีไม่มีความประมาท เมื่อไม่มีความประมาทแล้วก็จะทำคุณงามความดีให้เจริญรุ่งเรืองให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนได้ อย่างไม่มีความสงสัย เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงอยากให้พวกเราท่านทั้งหลาย มีการตั้งจิตตั้งใจ สร้างสมอบรมคุณงามความดี ให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนมากๆเพื่อจะให้ตนนี้ได้ที่พึ่งของตน ถ้าหากบุคคลใดยังมีความประมาท อยู่ไม่มีความตั้งจิตตั้งใจ สร้างคุณงามความดีแม้จะรักษาศีลเจริญภาวนาก็ดี หรือรักษาสมาธิของตนให้หนักแน่นมั่นคงเข้าไปเรื่อยๆ ถ้าหากเราไม่มีความตั้งใจปฏิบัติอย่างนั้นก็เรียกว่าคน มีความประมาท ไม่รักตนเองจะทิ้งตนเองนี่ให้เสียการเสียเวลาเปล่าประโยชน์ไปได้ หากบุคคลนึงมีความตั้งจิตตั้งใจอยู่แล้ว ไม่ว่ากลางค่ำกลางคืนกลางวัน ยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหน ใช้สติปัญญาของตนเองตรวจตราดูจิตใจเพื่อควบคุมจิตใจของตนอยู่ เพื่อจะตามรู้ตามเห็น ว่าความเคลื่อนไหวไปมาในความคิดขึ้นในจิตในใจของตนเองเป็นอย่างไร บุคคลนี้มีสติปัญญาว่องไวไตรตรองใคร่ครวญ สะกดรอยตามจิตของตนอยู่เป็นเนืองนิจนี้ ก็จะสามารถรู้ว่าจิตของตนเองคิดดีหรือคิดไม่ดีก็จะรู้ได้ ถ้าหากบุคคลทั้งหลายภิกษุสามเณรก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดีหากมีความตั้งใจอยู่เช่นนี้ ก็จะสามารถจับจิตใจของตนเองได้และรู้จิตใจของตนเองได้ว่าจิตใจของเรามีความเศร้าหมองก็ย่อมรู้ เศร้าหมองเพราะเหตุอะไรคิดอะไรขึ้นมาจิตใจจึงเศร้าหมอง ก็ย่อมรู้ได้ และหาวิธีแก้ไขปลดเปลื้องออกจากจิตใจของตนเองได้ หรือหาวิธี เปลี่ยนอารมณ์ใหม่ไม่ให้จิตใจของเราไปพัวพันพันเผือและไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นได้ ก็เรียกว่าบุคคลนั้นมีความแก้ไขจิตใจของตนเองอยู่ตลอด เมื่อจิตใจของพวกเรานั้นทั้งหลายนั้น หากมีความแช่มชื่นเบิกบานมีความสุข มีแต่อารมณ์สุขอยู่ในใจเรียกว่าใจตั้งอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขเวทนา มีความสุขใจ ก็ยอมรู้ย่อมเห็นว่าจิตใจของตนเองนั้นมีความสุขเพราะต้นเหตุอะไร ใจจึงมีความสุขก็ย่อมตามรู้ตามเห็นได้ ถ้าหากจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายอยู่เฉยๆ เป็นอุเบกขาเวทนาไม่ทุกข์ไม่สุขอยู่เฉยๆนิ่งอยู่เฉยๆบุคคลนั้นก็ย่อมรู้ว่าจิตใจของตนเองกำลังตั้งอยู่ในความเฉยๆไม่ยึดทั้งบุญทั้งบาปและไม่เปลี่ยนอารมณ์ไปที่อื่น มันอยู่เฉยๆนี่ก็ย่อมรู้ย่อมเห็นว่าจิตใจของตนเองเฉยๆอยู่เป็นอุเบกขาเราก็ย่อมรู้ย่อมเข้าใจว่าใจของเรานั้นอยู่เป็นกลางกลาง วางจิตเฉยๆอยู่อย่างนั้น ในระหว่างนี้เองถ้าหากเรามองอยู่ดูอย่างหนึ่ง จิตใจมันอยู่เป็นกลางกลางไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ให้ล้มไปทางซ้ายทางขวาไม่วิ่งไปทางซ้ายทางขวาอะไร เราก็จะเห็นได้ชัดว่าจิตของเรานั้น ไม่ยึดอะไร ไม่ยึดทั้งบุญทั้งบาปก็จิตใจก็ไม่วุ่นวาย ทั้งสองอย่าง ก็เรียกว่าจิตเป็นกลาง วางจิตเฉยๆอยู่ อันจิตเป็นกลางนี้จึง เรียกได้สองอย่างจิตเป็นกลางนี้เป็นอุเบกขาเวทนา ชนิดหนึ่งวางได้ชั่วคู่ชั่วคราวแล้วมันก็จะเปลี่ยนอารมณ์ ไปเป็นสุขบ้างไปเป็นทุกข์บ้าง สับสนปนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน ถ้ามันเป็นเช่นนี้ก็เรียกว่าโลกิยะปัญญาบุคคลนั้น ก็จะตามรู้ตามเห็นจิตใจของตนเองแก้ไขอยู่ ถ้าบุคคลใดรู้แจ้งเห็นจริงจนเป็นอุเบกขา รู้ชัดรู้แจ้งรู้จริงในธรรมทั้งหลายแล้ว วางเป็นอุเบกขาอยู่ ด้วยความรู้ของตนเองรู้ชัดในสิ่งนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปทางไหน ใจย่อมรู้ย่อมรับรองย่อมเห็นชัดเจนอย่างนั้น ไม่มี เอียงเอ็นไปทางซ้ายทางขวาไม่มีไปหาทุกข์หาสุขอะไร วางเป็นกลางอยู่ได้ก็เรียกว่า ท่านองค์นั้นถ้าเป็นพระเป็นเณรก็ดีก็ย่อมเป็นผู้เห็น ของจริงเป็นโลกุตตรธรรมได้ แม่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็เหมือนกันก็ย่อมรู้ย่อมเห็นความจริงเกิดขึ้น ทำไมจึงจะรู้จะเห็นความจริงเพราะเราก็ต้องเห็นความจริงเราจึงจะวางได้ จึงจะเป็นอุเบกขาได้ ถ้าไม่เห็นธรรมชาติธรรมดาไม่เห็นตามปกติตามความเป็นจริงในสิ่งทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอกแล้วจิตจะวางเป็นอุเบกขาไม่ได้ ถ้าไม่รู้ไม่เห็น มันต้องรู้ต้องเห็นต้องเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน จึงจะวางเป็นกลางได้ พวกเราท่านทั้งหลายผู้ที่มีความขวนขวายผู้มีการประพฤติปฏิบัติอยู่ พวกเราก็พยายามที่จะตามรู้ตามเห็นความเคลื่อนไหวไปมาของจิตใจของตน เพราะเราอยากแก้ไขตนไม่คิดอยากไปแก้ไขคนอื่น ไม่อยากคิดไปแก้ไขปรับปรุงคนอื่นหรือไปสอนคนอื่นอะไรมากมาย เราไม่ได้คิดเช่นนั้นเราพัดจะคิดพากันแก้ไขตนเองปรับปรุงตนเอง ปลดเปลื้องตนเองที่ยังมีทุกข์อยู่ อันนี้เป็นเรื่องหน้าที่ของแต่ละท่านละองค์ให้พวกเราท่านทั้งหลาย จะขวนขวยเอง บุคคลมีความฉลาดก็ย่อมรู้ย่อมเห็นได้ เพราะเราทั้งหลายไม่ต้องการมีทุกข์ ถ้าจิตมันมีความทุกข์เกิดขึ้น เราไม่ชอบทุกข์เราก็ไม่ต้องคิดให้มันทุกข์อะไร ถ้าจิตเป็นสุขเวทนาเกิดขึ้น เพลิดเพลินไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ เราก็รู้ว่าสิ่งนั้นไม่มีความสิ้นสุดรู้จักจิตของตนเองเพลิดเพลินไปตามสิ่งนั้นอยู่ นี้จึงพวกเราท่านทั้งหลาย เพื่อจะทำความเข้าใจอย่างนี้เองหาวิธีแก้ไขปลดเปลื้องละกิเลสออกจากใจของพวกเรา พวกเราจึงจะทำให้จิตกิเลสความโลภมันเบาบางออกจากจิตใจของเรา ความโกรธเกลียดก็ดีพยาบาทก็ดี มันก็จะผ่อนคลายเบาลงไปเรื่อยๆเมื่อมันผ่อนคลายเบาลงไปเรื่อยๆเรารู้ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ความหลงที่มันครอบงำย่ำยีจิตใจอยู่นั้นมันก็ค่อยสะ จืดจางลงไปก็จะมีสติปัญญาฉลาดมากขึ้น หาวิธีแก้ไขหาวิธีปรับปรุงจิตใจของตนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้ อันนี้ไม่เรียกว่าภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา สามารถจะรู้ได้โดยเป็นผู้มีสติปัญญา แก้ไขจิตใจของตนเองอยู่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายพากันตั้งจิตตั้งใจ ปฏิบัติอยู่ฝึกฝนอบรมตนเองอยู่อย่างนี้ ก็ไม่วันใดวันหนึ่งคืนใดคืนหนึ่งยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหน เราก็สามารถที่จะฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้สงบระงับเป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคงได้ อย่างไม่มีปัญหาอะไร เพราะอะไรจิตใจมันจึงสงบระงับเป็นสมาธิได้ เพราะมันวางอารมณ์ทางนอกหมด มันมาดูตั้งแต่จิตใจและจิตเคลื่อนไหวไปมาอย่างไร เมื่อจดจ่อ จ้องมองดูอยู่อย่างนั้นเองจิตมันก็ตั้งตั้งนิ่งอยู่ในที่นั่นมันจึงจะสามารถมองดูได้อารมณ์เกิดขึ้นภายในจิต ถ้าจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายไม่สงบไม่นิ่งสั่นสะเทือนอยู่เคลื่อนไหวไปมาอยู่ เราก็ไม่สามารถที่จะตามรู้ตามเห็นทันจิตใจของเราได้ ก็เลยไม่เข้าใจ ในสิ่งนั้นได้ นี่จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่พวกเราจะพากัน หาวิธีแก้ไข เพราะเรารักตน คนที่มีความรักตนก็ต้องแก้ไขตน ไม่ต้องมองคนอื่น ถ้าหากเราคิดอยากจะมองคนอื่น ถ้าคนอื่นทำอะไรไม่ดีปฏิบัติไม่ดีก็ดี เราก็น้อมในสิ่งเหล่านั้นเข้ามาดูที่เรา ดูที่ใจของเราดูในการประพฤติปฏิบัติของเรา ถ้าหากเราพากันทำผิด อย่างไรเราก็ต้องรู้ เราทำถูกมันก็ต้องรู้ มันรู้มันเข้าใจได้ นั่นบุคคลที่ตั้งจิตตั้งใจอยู่ มันตามรู้ตามเห็นอยู่อย่างนี้เอง มันก็จึงจะ เจริญไปได้ เหตุฉะนั้น พวกเราท่านทั้งหลาย มีความขวนขวยประโยคพยายามอยู่จะไปยืนอยู่ที่ไหน ไปเที่ยวอยู่ที่ไหนเดินไปที่ไหน ไปนั่งอยู่ที่ใดลมใหม่ก็ดีในกุฏิวิหารก็ดี เราก็ควรที่จะดูแต่จิตใจของเราเรื่อยๆอยู่ เรานอนอยู่ก็เหมือนกันเราจะนอนอยู่กุฏิหรือเราจะนอนอยู่ที่ไหน ใช้สติปัญญาเข้าไปจ้องมองดูจิตใจความเคลื่อนไหวของจิตใจของเราอยู่เรื่อยๆอันนี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญ บุคคลที่พากันฉลาดในการปฏิบัติ แม้ไปอาบน้ำก็เหมือนกัน เวลาเราอาบน้ำอยู่เราก็ดูจิตใจของเราเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นแหละ ความเคลื่อนไหวไปมามันเป็นอย่างไรมันไปยึดอยู่ที่ไหนมันไปเสวยอารมณ์อยู่ที่ใด ในเวลาเรากำลังอาบน้ำ เรากำลังอยู่ในห้องน้ำ นี่เราดูได้ เรานั่งรถนั่งเรือไปก็เหมือนกันเราไม่ใช่คนขับ เรานั่งอยู่เราก็ดูจิตใจของเราได้ทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลมีความฉลาด คนฉลาดย่อมสามารถสร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน ในทางชอบธรรมไม่ใช่ทางมิจฉาชีพ คนฉลาดไปในทางที่ชั่วทาง ปฏิบัติชั่วอย่างนั้นก็เรียกว่าทำให้ตนเองล่มจมลงไปเรื่อย ถ้าคนฉลาดมุ่งน่าจะสร้างแต่คุณงามความดีไม่ได้อันหนึ่งก็ต้องเอาอันหนึ่งไม่ได้วิธีหนึ่ง ก็เอาวิธีหนึ่งจิตใจไม่สงบวิธีหนึ่งก็ต้องปฏิบัติด้วยวิธีหนึ่ง ดูกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ เหตุฉะนั้นเราดูคนอื่นมาเปรียบเทียบตนว่าตนทำความชั่วอย่างนั้นไหมตนโกรธตนเกลียดอย่างนั้นไหม ตนเองโลภะมากอย่างนั้นไหมอันนี้เราดูคนอื่นแล้วมาเปรียบเทียบตนเองได้ ถ้าเห็นคนอื่นเขาทำไม่ดีอย่างนั้นเราก็ต้อง มาน้อมดูตนเองว่าเราจะทำไหมในสิ่งที่ไม่ดีอย่างนั้น ถ้าเราเห็นว่ามันไม่ดีเราก็ต้องไม่ทำ คนอื่นเขาทำก็เป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรา การฝึกฝนอบรมตนเองให้ดีนั้นไม่ใช่ เรื่องของคนอื่นมันเป็นเรื่องของเราของตัวเราเอง ก่อขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างนี้ อันนี้แหละ จึงเป็นเรื่องที่พวกเราท่านทั้งหลาย จะได้พากันพโยพยายามเนี่ยภิกษุที่บวชใหม่ก็ดี การมาฝึก ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนมีความรักตนต้องขยัน ต้องขยันหมั่นเพียรในการสร้างคุณงามความดีให้เกิดนี่มีขึ้นแก่ตน ไม่ต้องหวั่นไหวอะไรค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำไปเรื่อยๆการนั่งเจริญเมตตาภาวนาก็ดีจดจ้องมองดูจิตของตัวเองให้สงบเป็นสมาธิก็ดี ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็ทำถูกอยู่ตลอดถ้าเรามีความตั้งใจ เราไม่ได้ปล่อยจิตใจของเราไปตามอำนาจของกิเลสของกิเลส จิตมันจะคิดไปไหนแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้มันไปคิดเสียเวลา เราก็ดึงมันมาอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานได้ อันนี้เป็นเรื่องของตนเอง ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเป็นงานของเรา งานของใครของมันทั้งนั้นการทำสมาธิ ถ้าหากบุคคลใดได้แต่นั่งแต่นอนอยู่เฉยๆอยากนอนก็นอนเฉยๆไม่ได้พิจารณาดูว่ามีอะไรบ้าง อยู่ในจิตใจของตนเอง ไม่ดู อันอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้อะไร เพราะเราอยากได้เราก็ต้องขวนขวย ต้องปฏิบัติ เหมือนกับบุคคลเดินทาง บุคคลเดินทางจะไปบ้านน้อยเมืองใหญ่ จิตมีความประสงค์จะไปให้ถึงที่นั้นที่เรามีความตั้งใจอยู่นั้น ถ้าเราเดินไปอยู่เรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆอยู่ ไม่วันใดวันหนึ่งมันก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่ตนเองตั้งความปรารถนาเอาไว้ แล้วก็จะได้มีความโล่งอกโล่งใจมีความสุขว่าตนเองไปถึงแล้ว มันก็จะมีความสุข ฉันใดก็ดีการประพฤติปฏิบัติก็เหมือนกัน หากเราดูจิตใจของเราไปเรื่อยๆฝึกฝนอบรมไปเรื่อยๆไม่อ่อนแอไม่ท้อแท้มีความตั้งจิตตั้งใจอยู่ เมื่อเรามีความตั้งจิตตั้งใจไปเรื่อยๆอย่างนี้เอง มันก็จะได้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะการกระทำอยู่ไม่หยุดไม่ใช่มันจะหยุดอยู่ที่เดิม การประพฤติปฏิบัติก็เหมือนกัน มันก้าวหน้าไปอยู่แต่มันไปที่น้อยที่น้อยจิตใจสงบไปที่น้อยที่น้อย เราไม่สามารถจะมองเห็นเมื่อมันใหญ่สงบนานจึงจะรู้จักว่าจิตใจของตนเองสงบ นั่นแหละผู้ประพฤติปฏิบัติก็ดีผู้ปฏิบัติใหม่ ให้ขยันขันแข็งให้มีความตั้งจิตตั้งใจมีฉันทะความพอใจ ในการที่จะปฏิบัติคุณงามความดีของตนมีวิริยะการเดินจงกรมการนั่งทำสมาธิ ทำจิตวัดต่างๆก็มีวิริยะมีความเพียรจิตตะเอาใจฝักใฝ่อยู่ไม่ล่วงเกินล่วงเวลาไปเปล่าประโยชน์ เราจะตักตวงเอาคุณงามความดีให้ได้ ฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้ได้ อันนี้ถ้าหากเรามีความหมายและมีความตั้งอกตั้งใจอยู่เช่นนั้นเอง ผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นแก่ตน ผลก็จะได้รับความสุขความสงบเกิดขึ้นแก่ตนได้ ไม่มีปัญหาอะไรที่จะไม่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อบุคคลปฏิบัติอยู่ แต่เรายังไม่รู้มันมันยังไม่เกิดขึ้นมามาก บางคนก็จะไม่รู้เลยเพราะเราไม่มีสติปัญญาสังเกตดูจิตใจของเรานี้ แต่ก่อน มันยังไม่ดีเมื่อเราฝึกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันทำให้มีความสงบได้นานและมีความจิตใจแช่มชื่นเบิกบานเยือกเย็นเกิดขึ้นมาได้ ก็ด้วยวิธีหาอุบายต่างๆฝึกฝนอบรมจิตใจของตนนั่นเอง เราไม่ต้องคอยให้บุคคลอื่นแนะนำสั่งสอนตักเตือนอยู่บ่อยๆเราต้องคอยเฝ้าดูแลจิตของเราเท่านั้นตั้งใจฝึกฝนอบรม จิตใจของตนเองเท่านั้น ถ้าพวกเราพากันฝึกฝนอบรมจิตใจของเรานั้น จนสามารถประคับประคองควบคุมอยู่ใต้อำนาจในการประพฤติปฏิบัติของตนเอง แล้วเมื่อนั้นจึงจะ เรียกว่าบุคคลที่ฝึกจิตใจได้ รับความสงบแม้จะบวชใหม่บวชเก่าก็ตาม ไม่อยู่กับเรื่องบวชใหม่บวชเก่าเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของที่คนจะฝึกสติปัญญาให้ว่องไวเฉลียวฉลาดเท่านั้น จึงจะพากัน สามารถตามรู้ตามเห็น ว่าตนเองได้มีอะไรมีคุณงามความดีอะไรได้ อันนี้แหละพวกเราทั้งหลาย เมื่อหาก เราจะไปอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ตาม ก็อย่าลืมผูก ผูกจิตของตนเองให้มีความพอใจในสถานที่นั้นไปอยู่วัดไหนก็ช่าง อยู่ในป่าในเขาก็ช่าง อยู่ในกุฏิของตนเองก็ช่างอยู่ในร่มไม้ก็ช่างไปอยู่ที่ไหน ควรที่จะใส่ใจ ควรที่ว่าเรามีความตั้งใจจะสร้างความดี เราก็พยายามที่จะสร้างความดีสมเจตนาของตนเอง ตั้งเอาไว้เพราะเราอยากดี เราอยากเป็นพระเณรที่ดีอยากเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี ให้ตนเองนี่มีที่พึ่งเราก็มีความตั้งใจเช่นนั้น ถ้าหากเราพากันมีความตั้งใจอยู่อย่าไปคิดวุ่นวายอะไรนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำค่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆอยู่ตลอดให้มีความเพียรอยู่อย่างนี้เว้นจากนอนหลับ พอเรานอนหลับเราตื่นขึ้นมาเราก็ดูเลยทีเดียวดูว่าเดี๋ยวนี้จิตของเราคิดอะไร มันอยู่ที่ไหน มันอยู่กับเราไหมหรือมันไปที่อื่น นี่เวลาเราตื่นขึ้น ไม่ใช่เราตื่นขึ้นเราจะปล่อยจิตของเราคิดไปเรื่อยๆไปเปื่อยไป อย่าไปทำเช่นนั้นนักปฏิบัติ ควรพากันเวลาตื่นขึ้น ไม่ต้องพึ่งลุกดูจิตใจของเราก่อนว่าจิตใจของเราอยู่ที่ไหนจิตใจของเราสงบไหมมีความสุขความสบายความแช่มชื่นเบิกบานไหม นี่เราต้องรีบดูอย่างนั้นก่อน ก่อนจะลุกออกมาล้างหน้าล้างตาก็ดีมาทำจิตวัดต่างๆเราควรที่จะสังเกตไว้อย่างนั้น เมื่อหากเราสังเกตอย่างนั้นเราจะพากันเห็นจิตใจของตนเองได้ทันที เมื่อเห็นทันทีแล้วเราก็ต้องประคับประคองให้จิตใจของเราตั้งอยู่ในข้อธรรมกรรมฐานอยู่ในความสงบ เราก็จะพบแต่ความสุขอยู่ตลอดนั่นเอง ความสุขชนิดมีความอุเบกขานี้เป็นความสุขที่เราทุกคนมีความต้องการ เพราะมันรู้ มันรู้แล้วมันก็วาง วางเป็นอุเบกขา อันนี้มันมีความสุขกว่าสุขเวทนาตามธรรมดาถ้าหากเราว่าเป็นความสุข ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องความสุขก็เรียกว่าจิตมันนิ่งเป็นสมาธิอยู่ มันไม่ไปซ้ายไปขวามันไม่วุ่นวายมันไม่ไปตามกระแสของกิเลสทั้งหลาย จิตมันก็จะนิ่งอยู่ถ้าเราพูดเช่นนี้ เราก็จะเห็นเด่นชัดว่าจิตของเรานี้เป็นสมาธิ อยู่และเราควบคุมดูแลรักษาจิตของตนเองอยู่ จิตก็รู้ด้วยตนเองของมันเพราะถูกสติปัญญาสอน รู้เข้าใจในธรรมะ ว่าอะไรถูกอะไรผิดมันรู้อะไรทำให้มีความสุขความสบายมันย่อมรู้อะไรทำให้มีความทุกข์ความเดือดร้อนมันก็ย่อมรู้ เมื่อจิตมันยอมรับรู้ขึ้นมานี่เองมันก็ต้องหมุนหาในทางที่ต้องการคือความสุข เพราะจิตมันไม่ต้องการทุกข์ มันไม่ต้องการ มันก็ต้อง คิดหาตั้งแต่ทางมันสุขได้ นี่แหละจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่พวกเราท่านทั้งหลาย ให้พากันประพฤติปฏิบัติควรภูมิใจในชีวิต ทั้งบวชเก่าและบวชใหม่ก็ดีชีวิตของเรายังไม่ล่วงเลยยังไม่ตายไป เพื่อนฝูงก็ตายไปเรื่อยๆญาติโยมเขาก็ล่วงลับดับตายไปเรื่อยๆความตายมันก็เข้าใกล้เราเข้ามาใกล้เราเข้ามาทุกวันทุกเวลาทุกนาที ทุกวินาทีที่เรามีลมหายใจเข้าออกอยู่ ถ้าความตายอยู่ใกล้เหลือเกิน เราก็ไม่ควรประมาท เราจะตายจากคุณงามความดีเสียชาติเสียประโยชน์ไปเฉยๆเขาเรียกว่าเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นคนที่ไม่มีความรักตนเห็นไหมก็ทำความชั่วทั้งหลาย ต่างๆโลกก็ทำกันอยู่ แม้เป็นภิกษุสามเณรก็ดี บางทียังเป็นโจรเป็นขโมย อะไรลักสิ่งของวัดวาอาวาส สมรู้ร่วมกันกับญาติโยมขายเอาเงินเอาทองอะไรไม่รู้ว่าบุญรู้บาปอะไรจะเกิดขึ้น อันนี้จิตก็ยังเป็นโจรอยู่ เป็นขโมยอยู่ แม้จะบวชอยู่ก็ตาม บัดนี้ถ้าหากจิตของเราไม่โลดโผนถึงขนาดนั้น จนจะเอาของใหญ่ของโตขนาดนั้นแต่จิตใจของเรายังโลภโลภะกระโดดโลดติ้นไปตาม อำนาจของ อารมณ์ของกิเลสทั้งหลายอยู่แล้วก็มองเห็นว่ามันเป็นความโลภะเหมือนกันแต่มันความโลภะที่ลึกลับ มันละเอียดสุขุม เราก็ควรที่จะเข้าใจ ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าราคะ ราคะก็คือความพอใจความยินดีความเพลิดเพลินความปรารถนาความต้องการนั่นเอง มันก็เป็นกิเลส แต่มันเป็นกิเลสที่ละเอียดเราก็ใช้สติปัญญาละเอียดนี่เอง หาวิธีแก้ไข แนะนำสั่งสอนจิตใจให้รู้ให้เข้าใจเพื่อจะได้ละได้ปล่อยได้วางได้ อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราท่านทั้งหลาย เป็นหน้าที่ของตนเสียแล้วทุกท่านทุกองค์ อย่าไปคอยคนอื่นว่าคนนั้นไม่เดินจงกรมเราก็ไม่เดินคนนั้นเราไม่นั่งสมาธิเราก็ไม่นั่ง คนนั้นไม่ไหว้พระทำวัดสวดมนต์เราก็ไม่ทำ ถ้าเราไปคิดอย่างนั้นเราจะได้คุณงามความดีเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างไร เราไปคอยดูตั้งแต่คนอื่นอยู่ไม่คอยดูตน ไม่กอบโกยเอาคุณงามความดี ใครเราเราจะมาทำให้เราเดินจงกรมใครแล้วจะมาเดินให้ นั่งทำสมาธิใครจะมานั่งให้เรา พิจารณาธรรมก็เหมือนกันใครจะมาพิจารณาให้เราอยู่นั้น มันเป็นเรื่องของเราทั้งนั้นเอง เรื่องของเราที่จะปฏิบัติ เพื่อให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนทั้งนั้นเอง เมื่อหากพวกเราท่านทั้งหลายมาพิจารณาเช่นนี้แล้ว เราก็จะรู้ได้ว่าเออ เรานี้เป็นผู้ปฏิบัติอยู่ ไม่ยังไม่ได้อะไรก็ยังปฏิบัติอยู่ ไม่ขาดจิตวัด จากคุณงามความดีของตนยืนเดินนั่งนอนอยู่ ก็ยังได้ดูจิตใจของตนเองอยู่ เนี่ยเผลอสติเมื่อไหร่ก็รีบขวนขวยมีความตั้งใจแก้ไขอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็เป็น บุคคลที่มีความภาคความเพียรภิกษุสามเณรเป็นผู้มีความภาคความเพียรอยู่ อุบาสกอุบาสิกาก็เป็นผู้มีความภาคความเพียรประโยคพยายามอยู่ นะ กลัวเราตายจากคุณงามความดีจุดมุ่งหมายที่เรามีเราตั้งเอาไว้ก็คืออะไร คือทางสิ้นทุกข์เข้าสู่นิพพาน จุดหมายของทุกท่านที่เป็นภิกษุสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา ก็มีเจตนาอยากไปทางเดียวกันคืออยากพ้นทุกข์ ไม่อยากมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารอีกให้มีความลำบากความทุกข์ยากอีกเหมือนอย่างเดิม อันนี้เป็นจุดมุ่งหมาย จุดความปรารถนาอย่างสุดยอดในการนักปฏิบัติทั้งหลายทั้งภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา เหตุฉะนั้นการบรรยายธรรมเรื่องการประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดตนเองเป็นผู้รักตน จะฝึกฝนอบรมตน ให้มีผลมีประโยชน์ให้มีคุณค่าสูง ได้ที่พึ่งของตน ผลออกมาแล้วก็จะมีความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่ตน เพราะบุคคลที่มีความรักตนเช่นนี้ จึงเป็นบุคคลที่จะได้คุณงามความดี เกิดขึ้นแก่ตนได้ ได้ที่พึ่งของตนสมความปรารถนาของตนมีความตั้งใจอยู่ เหตุฉะนั้นก็ขออำนวยอวยพรให้ ภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถแก้ไขจิตใจของตนให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงไป ได้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตนเองพึงปรารถนาเอาไว้ โดยทั่วกันก็ขอยุติ การบรรยายธรรมไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ แต่นี้ต่อไปก็ให้พากันตั้งใจทำความสงบ